ค่าฝุ่นยังคงเยอะอยู่นะสำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ถือว่าดีกว่าเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะเย็นเนี่ยแต่ว่าขอความกรุณาเลยอย่าสูดอากาศเข้าไปเต็มปอดอย่าทีเดียวนะคะเพราะว่าช่วงนี้เอาเฉพาะกรุงเทพมหานครนะในต่างจังหวัดนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครอยู่กรุงเทพมหานครตอนนี้ถ้าหากว่าใครมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับการวัดค่าฝุ่นเนี่ยก่อนจะสูดอากาศเข้าไปลึกๆเนี่ยนะคะเช็คค่าฝุ่นก่อนนะคะว่าค่าฝุ่นเป็นยังไงเพราะอย่างเมื่อเช้านี้ประมาณสักแปดโมงเนี่ยกรุงเทพมหานครติดอันดับเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดอันดับเก้าของโลกค่ะเพราะว่าดัชนีดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า เอ คิว ไอ ในกรุงเทพมหานครอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะถ้าหากว่าใครอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยฉันอยู่คอนโดมิเนียมตื่นเช้ามาเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมัวมัวซัวไปหมดเลยค่ะอันนั้นไม่ใช่หมอกนะคะแต่ว่ามันเป็นฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะที่ เอ คิว ไอ เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถือว่าสูงกว่าเกณฑ์แนะนำขององค์การอนามัยโลกถึง สิบสี่จุดห้า เท่าหนักหน่วงแบบนี้มาก็หลายวันแล้วค่ะแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้กันต่อไปด้วยแต่ก็ยังไม่เห็นมาตรการอะไรที่ออกมาแบบ สั่งการอะไรจากทางพ่อเมืองนะคะก็คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยยังไม่ได้เห็นมาตรการอะไรเลยเนี่ยอย่างเช่นอย่างเมื่อก่อนเราจะเห็นว่าพอมีปัญหาฝุ่นเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะให้ปิดโรงโรงโรงเรียนอะไรก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้คือไม่รู้ผู้ว่าไปอยู่ไหนนะคะเงียบกริบเลยอาจจะกำลังไปเตรียมงานวันเด็กอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะเวลาจะออกไปไหนเนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อีกคือปิดหน้าต่างนะคะปิดหน้าต่างเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยไอ้ฝุ่นพิษเหล่านี้มันก็จะเข้ามาเออแล้วก็เราก็ต้องหายใจแบบนี้เข้าไปทุกวันซึ่งมัน เรียกว่าเป็นการตายผ่อนส่งอะ่ะเพราะว่าไอ้ฝุ่นพิษแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเล็กมากๆนะคะขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า คือเล็กมากๆแต่มันเป็นเล็กที่ สร้างผลกระทบให้กับร่างกายของเราอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะแล้วมันทำให้คุณอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ มันมีงานวิจัยงานศึกษาอยู่อยู่ชิ้นหนึ่งค่ะซึ่งน่าสนใจมากนะคะเพอเน้นไปเจอในเพจของเอ่อคุณพีรพัฒน์สิริเรืองนะคะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยพอร์ตเมาท์สหรัฐเอ่อขออภัยสหราชอาณาจักรแล้วก็เป็นนักไตรกีฬาไอออนแมนเก้าด้วยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องของอุปสรรคของการออกกำลังกายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยแล้วเขาก็ไปยกงานวิจัยขึ้นมาชิ้นหนึ่งค่ะเขาบอกว่างานวิจัยนี้มันคือเป็นงานวิจัยที่โคตรบ้าเลยประมาณนี้นะเพราะปกติงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของมนุษย์เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นลักษณะของการที่เอาคนไปทดสอบในสถานที่นั้นๆที่มันอันตรายอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่งานวิจัยนี้เนี่ยเขาจับมนุษย์คนเป็นๆไปวิ่งอยู่ในสภาวะที่มีฝุ่นสูงๆอะค่ะขนาดประมาณสัก ฝุ่นหนักๆเนี่ยประมาณร้อยกว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แล้วเขามาดูว่าสภาพร่างกายของคนที่ไปวิ่งอยู่ในสภาวะที่มีฝุ่นสูงๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือมันบ้ามากจริงๆ แต่มันทำให้เราได้เห็นสถานการณ์ความเป็นจริงของร่างกายของเราค่ะ ว่าถ้าเราสูดอากาศเข้าไปแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยนะคะจับคนมาวิ่งในสภาวะฝุ่นขึ้นสูงค่ะ โดยเป็นการเก็บค่า วี โอ ทู Max เพื่อดูการพัฒนาของปอดด้วย แล้วก็เก็บค่าเลือดค่ะ เพื่อดูการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วก็เม็ดเลือดแดงด้วย ผู้ทำการวิจัยเนี่ยต้องการจะเปรียบเทียบร่างกายระหว่างสภาพอากาศที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เป็นสนามวิ่งที่อยู่ในชานเมืองไม่ได้ติดถนนใหญ่ กับอีกจุดหนึ่งค่ะ เป็นจุดที่อยู่ติดถนนใหญ่เลยคือวิ่งติดถนนใหญ่เลยค่ะ มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดสามสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทำแบบนี้วิ่งแบบนี้ตลอด สิบสี่ สัปดาห์ของการทดลองค่ะ โอ้โห สงสารร่างกายของคนที่ทำงานศึกษานี้เลยนะคะ โดยผู้เข้าร่วมงานวิจัยนั้นจะถูกมอบหมายออกกำลังเป็นระยะเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ ความถี่ สาม ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วตามโจทย์ก็คือคุณจะต้อง warm up ห้า นาที สามสิบ นาที วิ่งที่ความหนักแบบ sub maximum แล้วก็อีก ห้า นาทีคือ cool down อันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่คนทั่วๆไปก็อาจจะใช้เวลาในการออกกำลังกายประมาณนี้นะคะ ถ้าออกกำลังกายบ่อยๆ ก็สักประมาณสักวันละครึ่งชั่วโมงแบบนี้เป็นต้น ผลสรุปได้ว่าพอจับผู้เข้าร่วมวิจัยออกกำลังกายที่สภาวะฝุ่นต่ำ ยี่สิบเอ็ด วัน ต่อด้วยการพักผ่อนอีก ยี่สิบเอ็ด วันระหว่างกลาง แล้วก็ไปเผชิญสภาวะฝุ่นสูง ยี่สิบเอ็ด วัน มีการไปวัดค่าปอดแล้วก็ค่าเลือดในวันที่หนึ่งแล้วก็ยี่สิบเอ็ด แรก แล้วก็วัดซ้ำในวันที่หนึ่งแล้วก็ยี่สิบเอ็ด หลังในสภาวะที่ต่างกันของฝุ่น เมื่อเผชิญกับสภาวะ พี เอ็ม ที่มีค่าสูงก็คือ หนึ่งร้อยสองจุดสามสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าระดับเม็ดเลือดขาวมีการเพิ่มขึ้นหนึ่งถึง หนึ่งจุดสามเก้า ไมโครลิตร อย่างไรก็ตามในสภาวะฝุ่นที่อาจจะน้อยลงมาหน่อยประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบสามจุดสี่สี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่าเม็ดเลือดขาวของผู้ทดสอบก็มีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่ามันเพิ่มไม่เยอะ เพิ่มประมาณ ศูนย์จุดเก้าสอง ไมโครลิตร ซึ่งแปลว่าอะไร การเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาว การเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาวนั้นหมายถึงการที่ร่างกายมีการอักเสบ แล้วก็ติดเชื้อเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ทำให้เม็ดเลือดขาวต้องทำงานหนักเพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย เพื่อตอบสนองต่อการอักเสบและความเสียหายที่เกิดขึ้นจากฝุ่นพิษที่มันเข้าไปสู่ร่างกาย โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ แล้วก็ระบบหมุนเวียนของเลือดนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นพอเขาวัดอีกอีกค่าหนึ่งก็คือเป็นการวัดค่า วี โอ ทู Max ก็คือสมรรถภาพในการทำงานของปอด มีการพัฒนาที่ดีขึ้นอะไรอย่างไรกันบ้าง สรุปได้ว่า ปอดเนี่ย ไม่พัฒนาในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะๆค่ะโดยว่ากันว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นสามารถที่จะเข้าไปสะสมในถุงลมปอดและอาจก่อให้เกิดภาวะผังพังผืดในปอดส่งผลให้ความยืดหยุ่นของปอดลดลงและความสามารถในการรองรับอากาศที่เข้าสู่ปอดแย่ขึ้นมากก็แปลว่าคือ ไม่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะถ้าหากว่าเราอยู่ในสภาวะที่มีฝุ่นเยอะมากจนเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของถ้าดูจากข้อมูลของเม็ดเลือดขาวเนี่ยก็ลองไป search ดูกันแล้วกันว่าถ้าหากว่าเราปล่อยให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นในร่างกายมากๆมันจะส่งผลต่อระยะยาวอย่างไรบ้างทีนี้ขออีกหนึ่งข้อมูลกันแล้วกันค่ะเพื่อทำให้เราได้รู้ถึงผลกระทบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนเนี่ยนะคะก็มี Facebook ของคุณหมออักกนิษฐ์ศรีสุขวัฒนาหรือว่าหมอแอร์นะคะหมอแอร์นี่เป็นนักไตรกีฬาและก็อายุรแพทย์โรคหัวใจผู้ชำนาญการด้าน sport cardiology โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์คุณหมอโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่แหละเพราะว่าตอนนี้ปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากโดยเฉพาะของพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะโดยบอกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายนำไปสู่โรคต่างๆและก็ทำให้เราตายเร็วค่ะก็คืออายุสั้นลงนั่นเองนะคะถ้าหากว่าเราสัมผัส พี เอ็ม สองจุดห้า ระดับ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง สามถึงห้า ปีมันจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดเรื้อรังและถ้าเราสูด พี เอ็ม สองจุดห้า ไปมากกว่า หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะโรคหัวใจแล้วก็โรคมะเร็งค่ะ ขณะที่การสัมผัสระยะเวลาในการสัมผัสเพียงแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะถ้าเราอยู่ในสภาพอากาศแบบนี้ออกไปอยู่นอกบ้านใช้ชีวิตนอกบ้านประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันในระดับที่มี พี เอ็ม สูงๆเนี่ยก็จะสามารถกระตุ้นการอักเสบในระดับเซลล์ได้ในทันทีนะคะซึ่งแน่นอนว่าไอ้ฝุ่นเนี้ยมันมีขนาดเล็กมากๆมันจะแทรกซึมเข้าไปสู่ถุงลมปอดกระแสเลือดได้โดยตรงและเมื่อร่างกายสัมผัสกับฝุ่นนี้ระบบภูมิคุ้มกันก็จะตอบสนองทันทีด้วยการส่งเม็ดเลือดขาวเพื่อจัดการกับความแปลกปลอมก็คือจะไปเชื่อมโยงกับงานวิจัยเมื่อสักครู่นี้ค่ะอย่างที่บอกไปว่าก็เม็ดเลือดขาวที่เพิ่มมากขึ้นมันกำลังบ่งบอกอะไรถึงร่างกายของเรานั่นคือเรื่องของความอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานั่นเองเนี่ยนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการเกิดมะเร็งในระยะยาวมะเร็งปอดมะเร็งเลือดมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งลำไส้แล้วก็สุดท้ายจะนำไปสู่อายุไขที่ลดลงจากปัญหาสุขภาพเรื้อรังยิ่งอายุน้อยๆ และคุณต้องอยู่กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ไปนานๆแปลว่าคุณจะยิ่งสะสมไอ้เจ้าฝุ่นพิษเนี้ยมากยิ่งขึ้นและเยอะมากยิ่งขึ้นในขณะที่ถ้าคุณอายุเยอะร่างกายของคุณจะอ่อนแอสะสมไม่เยอะแต่เมื่อสุขภาพเมื่อร่างกายเอ่อเมื่อวัยของคุณมากขึ้นร่างกายของคุณก็สามารถจะเกิดโรคได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ถ้าเป็นไปได้นะคะใครยังไม่เคยดาวน์โหลดพวกแอปพลิเคชันในการ ในการวัดพวกค่าฝุ่นเนี่ยลองดาวน์โหลดดูนะคะแล้วก็จะได้เอาไว้ใช้ในการที่จะประเมินสถานการณ์ในแต่ละวันเพราะว่าบางทีตาเปล่าของเราอาจจะมองไม่ออกก็ได้ว่าตอนนี้ฝุ่นมันมีเยอะแค่ไหนยังไงบ้างเนี่ยนะคะไอแอปพลิเคชันพวกนี้มันก็สามารถที่จะบอกเราแล้วก็เป็น guideline ได้ว่าวันนี้ค่าฝุ่นขนาดนี้มันเป็นสีแดงเถือกทั้งกรุงเทพมหานครเลยเนี่ย เขาแนะนำอะไรบ้างหลักๆแล้วนะคะถ้าหากว่ามันอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ยนะคะมันก็จะบอกเราว่ากรุณาปิดหน้าต่างนะคะแล้วก็ถ้าหากว่า ไม่มีความจำเป็นเนี่ยก็อย่าออกไปกิจวัตรข้างนอกหรืออย่าออกไปออกกำลังกายข้างนอกหรือถ้ามีความจำเป็นสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าใครมี กำลังพอก็หาซื้อเครื่องฟอกอากาศเอาไว้ที่บ้านเอาไว้ที่ห้องนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องพึ่งพาตัวเองกันแบบนี้ค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าเราก็อาจจะยังหวังพึ่งอะไรใครไม่ได้ในช่วงเวลาแบบนี้ยังไม่เห็นเลยเนี่ยนะก็ดูแลตัวเองกันไป